สวัสดีครับ วันนี้พาลูกมาเล่นเด้งดึ๋งครับผม ก็มีงานครับในอำเภอ อันนี้ให้คุณแม่ไปเล่นด้วยครับผม คุณลูกไม่กล้าเล่นคนเดียวครับ อายุ 2 ขวบกว่าครับผม ไปเลย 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 พ่อขึ้นไม่ได้ครับ น้ำหนักเกิน <laughs> บายบาย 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 ไปแล้วเด็กน้อย เพิ่งเคยเล่นครับ ครั้งแรก ว้าว <laughs> ไอ้ยะ โย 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 ความดีใจครับเด็กน้อย เพิ่งเคยเล่นครับ ไม่เคยเล่นเลยครับ เกิดมาเพิ่งครั้งแรกครับผม <laughs> เฮ้ย น้องมิก น้องมิกปีนขึ้นไปข้างบนเลย มันเปียกเหรอ น้องมิกขึ้นไปข้างบนนู่นเลย ไปเร็วๆ เร็วๆ โอ้ มี อันนี้จิงโจ้เป็นนักมวยด้วย จิงโจ้เป็นนักมวยด้วย เอ้า ชกได้ ชกได้ด้วย เอา เอา ชกด้วย โอ้ย เอา เอา เอาละ เอา เอา ไอ้ชกได้ด้วย โอ้ย ชกได้ด้วย โอ้ มีกระต่ายด้วย น้องมิก มีกระต่ายด้วย นี่นักมวย นักมวยคนนี้เลย <laughs> เอา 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 วิ่งเลย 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 วิ่งดิ เอา มีแต่นักมวยงั้นเลย ใส่นวมด้วย ใส่นวมนักมวยด้วย ชกมวยด้วย ชกมวยด้วย ลองไปเล่นสไลด์ลื่นดิ ข้างบนอ่ะ ฮะ จริงเหรอ หรือว่าเขาไปเล่นนู่นอยู่ กระโดดด้วย กระโดด กระโดดขี่ด้วย ไป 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 โอ้โห ไปนู่นแล้วครับ ไปเล่นนู่นแล้ว เอา หาย ไปแล้ว ไปแล้ว เล่นเด้งดึ๋งแล้ว เด็กน้อย ดูไหนละ ไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว เอ้า เอาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว น้องมิกขึ้นไปแล้วครับ น้องมิกขึ้นไปแล้ว ไปกับคุณแม่ คุณแม่ก็ไม่เคยเล่นครับ ไปแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นไปดิ ขึ้นไปเลย เอาไม่ขึ้นไปอ่ะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เอามาแล้ว มาแล้ว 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 เอาแล้ว แล้ววิ่งเลย วิ่งซ่อนแอบ แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่จะมาจับแล้ว เร็ว วิ่งหนี วิ่งหนีเลย วิ่งหนีเลย เร็ว เร็ว วิ่งหนี เอาเร็ว วิ่งหนี วิ่งตามแม่เลย วิ่งตามแม่เลย ไอ้นี่ นี่ นี่ ซ่อนแม่เลย เอาแล้ว เราไปเลยดิ ไปแล้ว ไปแล้ว ตื่นเต้น เล่นกับแม่แล้ว แม่ฟรีลูก 40 เอาเลย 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 เร็ว เร็ว วิ่งเนี่ยตามเลย <laughs> เอาแล้ว ตามแล้ว ชอบใจแล้ว <laughs> เอ้ย ตำรวจ ตำรวจเลย ตำรวจจับเลย เร็ว เร็ว จับเลย ตำรวจจับเลย แล้ว หายไปแล้ว <laughs> มีหมื่นกะ เอาเร็ว เร็ว ไปนู่นแล้ว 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 เร็ว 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 ตำรวจ เร็ว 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 ไปเลย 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 ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน แม่อยู่ข้างสะพาน ไปเร็ว เร็ว เอาเดิน แม่อยู่นั่นนะ เร็ว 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 เอาแม่อยู่ไหน เร็ว เร็ว เอาเร็ว แม่อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ตามแม่เร็ว ตามแม่ไปเร็ว แม่ขึ้นสะพานนู้นแล้ว เร็ว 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 อยู่ไหน ขึ้นสะพานเลย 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 อ้อมไปข้างหลังสะพานแล้ว เอา ชกอยู่นี่ ชกอยู่ที่สีส้ม จิงโจ้เนี่ย ตามหาแม่เลย แม่อยู่ไหน แม่อยู่นู่น แม่อยู่นู่น ไปเลย ไปเลย เร็ว เร็ว เฮ้ย จ๊ะ เฮ้ย ตลก ไปนู่นเลย เล่นสไลด์ลื่นนู่นเลย ไป
สองรอบเลย
ไปเล่นสไลด์ลื่นเลยไป น้องมิกเล่นสไลด์ลื่นข้างบนเลย เดี๋ยวก็ได้อาบน้ำไป น้ำไม่อาบเล่นได้ มาเร็ว ชอบใจ ชอบใจ โคตรวิ่งโคตรซิ่งเหรอ เร็ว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  อยู่ไหนเนี่ย เอา เด้งดึ๋ง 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 เอา ชกมวย ชกมวย เออ ชกมวย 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 เออ คุณแม่เหนื่อยแล้ว คุณแม่เหนื่อยแล้ว โอ้ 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 มันเปียกน้ำ เอา ขึ้นเลย ขึ้นได้อยู่ก้า ลองจับขึ้นดู ขึ้นหลังกระต่ายเลย ขึ้นหลังกระต่ายเลย เออ เอา เอา มันโยก มันโยก มันโยกได้ พอดู หอบแต่หอบว่ะ อิด อิดว่ะ มาแล้ว มาแล้ว เอ้า เอ้า ดีใจ เอ้า เอา ดีใจ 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 โอ้ นู่น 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 วิ่งขึ้นไปข้างบนนู่น น้องมิก น้องมิก วิ่งขึ้นไปข้างบนนู่น น้องมิก วิ่งขึ้นไปข้างบนนู่นเลย ไปขึ้นบันไดเลยไป เร็ว เอา เอา แม่ไปซ่อนแล้ว แม่ไปซ่อน เร็ว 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 วิ่งไปเร็ว เร็ว เร็ว อันนี้คนละ 40 บาทครับผม แต่กรณีนี้คือให้แม่ไปเล่นด้วยกับลูกครับ เพราะของเล่นชิ้นนี้ไม่มีเด็กเล่นเลยครับ เฮ้ย มาแล้ว เจอแล้ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เจอแล้ว เจอแล้ว มิกผ่านกลางแล้ว นั่น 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 แม่อยู่นู่น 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 นี่ นี่ อ้อมไป นั่น นั่น น่ะ เฮ้ย ไปเลย ของเล่นมากมายครับผม มีงานตั้งแต่วันที่27ครับ27ถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเนี่ย ฝนตกครับผมเหมือนแกล้งครับ ฟ้าฝนตกทุกวัน
หนู ที่ขึ้นนะขึ้นกระไดนะอย่าไปขึ้นตรงกลางลูก ให้ขึ้นกระไดซ้ายกระไดขวา แล้วก็สไลด์ลงมา ห้ามขึ้นตรงกลางนะ เพราะเดี๋ยวดึงผ้าหลุดผ้ามันไม่ใช่เย็บนะผ้ามันเป็นตีนตุ๊กแกแปะกัน
เร็วเร็วเร็วจับได้เร็วเร็วเอา
พยายามขึ้นกระไดซ้ายกระไดขวานะครับมีกระไดให้ขึ้น
เอาเร็วเร็ว เอาโดนชนแล้วเร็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 วตามไปเร็ว แม่อยู่นู่นน่ะตำรวจแม่อยู่นู่นจับเลยตำรวจจับเลยแม่อยู่นู่น ไปเร็ว เร็ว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  อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหาดิหาเร็ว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  เอ้ยแม่อยู่บนสะพานแล้วจับเลยตำรวจ
พรุ่งนี้มาใหม่นะหนูพรุ่งนี้มาใหม่ลูกเนาะ
จับเลย จับเลยจับเลย
ยังบริการกันอยู่นะครับใครที่มาทีหลังนะครับบริการกันถึง3 ทุ่มนะครับ
ไป โอ้เล่นจนถึง3 ทุ่มเลยครับผมวันนี้
3 ทุ่ม4 ทุ่ม 4ทุ่มนี่ผมเลิกนะ
4 ทุ่มนี้เลิกครับผม
3ทุ่มนี่ยังบริการกันอยู่เล่นได้1 ชั่วโมง
เด็กๆมาเล่นได้นะครับอำเภอรองครับผมอยู่ใกล้ๆสามแยกนามอครับผม งานเริ่มตั้งแต่วันที่27ครับผม เป็นของกินครับผมตลาดนัดเล็กๆครับมีของกินครับผม27จนถึงวันที่31หรือเปล่าครับ ผมไม่ทราบครับ เห็นใบประกาศอยู่หน้างานเหมือนกันครับผม มีสนามเด็กเล่นเยอะเลยครับ มีเด้งดึงของเด็กๆด้วยนะครับ เอามาแล้วแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วแล้วโยโยโย เจิบเจิบ เอาแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังแม่อยู่ข้างหลังแม่อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ อยู่บนสะพานอยู่บนสะพาน ไปเลยจับเลย โอ้จับแล้วจับแล้ว พักแล้ว โอ้ยเหงื่อชุ่มตัวเลย สนุกไหมครับ สนุกไหมเนี่ย เอ้าโยโยโยเจิบเจิบเจิบเอ้ย น่าซื้อไว้ที่บ้านเนาะ เจิบเจิบ เจิบนี่ โอ้โห ตายตายตาย เจิบเจิบโอ้ย อะไรมันจะสนุกขนาดนี้โยโย่ ไปครับยาวไปยาวไป เด้า <laughs> โอ้ย เจิบเจิบโอ้โห สนุกจริงๆน้องมิกเอาเอาเอา โอ้โห โย่ โย่โย่โย่จริงๆสนุกจริงๆโย่โย่ โอ้ยตายตายตาย อะไรครับเนี่ย แล้วหนูไม่เล่นอย่างอื่นเหรอเนี่ยไม่เล่นอย่างอื่นเหรอลูก เด้งดึงดึงนี่ไปเล่นนู่นไม่ดีกว่าเลยเนี่ย ไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ไม่เอาเดี๋ยวระเบิด
อาจจะเล่นได้นะครับ มีเวลาให้อีกชั่วโมงนึงนะครับ
เอาอีกชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เพิ่งจะ3 ทุ่มนะครับ
<laughs> ตุ่มนะแม่
ตอนนี้ผมให้ยาวเลยครับ
<laughs>
ให้ชั่วโมงเลยครับ
เอา เอาละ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  โอ้ย ระวังคอข้อพลิกอะไรด้วยนะระวัง <laughs> เออ โยโยโย โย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 โอ้ โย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 
วันนี้ยอดเป็นไงมั่งเดี๋ยวเอ้ย ฝนไม่น่าเนาะผมอะ <laughs> ไอ้ถามเขาเนี่ยผมนี่เอง
เจิบเจิบ พี่ๆมาเล่นด้วยแล้วเร็วพี่ๆมาเล่นด้วยนะ เอ้า โอ้พี่ๆมาเล่นด้วยแล้ว โยโย่ อันนี้ พี่ๆเขามาเล่นด้วยนะเห็นป่ะ พี่ๆเขามาเล่นบันไดละไปไหม ไปเล่นสไลด์ลื่นต่อ ยังไม่พอยังไม่พอต่อยาวไปยาวไปเจิบเจิบ ไปไปไป ข้างหลังนี่มันเป็นอะไรนี่ไว้ให้นั่งไง ว่า ไปเล่นกับสาวๆไป ไป ไป จับตำรวจเลยตำรวจจับเลย ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปเล่นกับพี่ๆเขาไป เล่นกับพี่ๆเขาเล่นน่ะไป น่ะพี่ๆเขาอยู่นู่นพี่ๆเขาเล่นไล่จับกันน่ะ ไปพี่ๆเขาเล่นไล่จับกันน่ะ มันไม่ห่างจากแม่เลยอ่ะ น้องมิกดูนู่นพี่เขาเล่นนู่นนะป่ะ โยโย่ โยโย่ เอา เล่นอะไรเล่นแต่ข้างหน้านี่เนี่ย เอา เจ็บ เอาพี่ๆเขาเล่นด้วยนะ ไอ้ <laughs> นี่สไปเดอร์แมนปล่อยใย โอเคครับไว้เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม